วันที่ ห้า สายฟรีในเซิร์ฟเวอร์ หกสามสาม ต้องเล่นยังไงบ้าง ซื้อพลังงานเท่าไหร่บ้าง และวันนี้จบเวลเท่าไหร่ คลิปนี้ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ ห้า ในเซิร์ฟเวอร์ หกสามสาม นะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะจบที่เวล สี่สิบสอง นะครับทุกคนผมบอกก่อนนะเออ และก่อนทุกคนไปรับชมคลิปต่อนะครับทุกคนตอนนี้ทางช่องของผมมีบริการรับเล่น ไอ ดี One Punch Man The Strongest วันละ สามสิบห้า บาทนะครับทุกคนจ้าง สาม วันดันพลังฟรี หนึ่ง ครั้งนะใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ผมได้คือ Facebook ให้ดูนี่นะครับทุกคนซึ่งอัปเดตกันหน่อยวันนี้ผมจบอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับทุกคนพลังที่ หนึ่งแสนหกพัน นะโหอันดับหนึ่งเฟรนช์ฟราย ตึงๆ พวกแก๊งชาวไร่อาชูล่าเอ็กก็อยู่อันดับ ตึงๆหมดเลยนะครับทุกคนตอนนี้กิ้วเราที่สี่นะ ใครสนใจสมัครเข้ามาก็ทักหาคนเจดได้เลยนะครับทุกคนตรงนี้นะเออไปเยอะแล้วครับทุกคนเนี้ยผมส่งไปทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบใบแล้วก็คือตามล่าหาทัตสึมากิเนี่ยกว่ามันจะมานะดีที่มันยังมานะครับทุกคนอ่ะพาไปดูก่อนตอนนี้ช็อกโกแลตตอนนี้ผมซื้อถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับทุกคนกระป๋องโม่ซื้อถึงเก้าสิบห้านะแล้วก็แพ็คอื่นก็ยังไม่ได้ซื้อเหมือนเดิมนะครับทุกคนส่วนโบนัส คู่สัปดาห์ยังไม่ได้ซื้อนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราต้องเก็บตั๋วแดงสมไม่ครบสองร้อยยี่สิบใบก่อนหลักๆนะแล้วก็วันนี้นะครับทุกคน จะแจกเป็นเจ้าดาบ lightsaber ครับผมเป็นอาวุธของราชาใต้ดินนะครับผม แล้วก็วันนี้มีอัปเดตอะไรมาบ้างมีอัปเดตตรงนี้เลยครับทุกคนเวลสี่สิบสองนะจะเปิดศูนย์กลางฝึกฝนซึ่งตัวเนี้ยจะทำให้พลังเราขึ้นค่อนข้างเยอะนะแล้วก็จะเปลืองเงินด้วยนะครับทุกคนนี่อัพไปเลยนี่เพิ่มทีละสี่ร้อยนะแต่คือเปลืองเงินมากนะสำหรับโหมดตรงนี้นะครับทุกคนส่วนฮีโร่ที่พิศาจผมก็ติดอยู่ตรงเดิมนะ ต้องรอเวลสี่สิบสี่ถึงจะปลดนะครับผม แล้วก็วันนี้ทัตสึมากิผมได้มาผมก็ ฟาร์มเป็นของม่วงให้ทัตสึมากินะครับทุกคนตรงนี้นะก็ประมาณนี้ของม่วงในตัวผมนะก็ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะครับทุกคนกลางๆนะที่ได้มาก็หมดไปประมาณ เจ็ดแปดร้อย ป่องนะครับทุกคนก็ได้ประมาณนี้นะ ซึ่งผมก็จะฟาร์มแค่รอบนี้แหละแล้วผมก็จะดองป่องม่วงไว้รอเล่นกิจกรรมในอนาคตเลยนะครับผมตอนนี้นะก็คือจะไม่ใช้ป่องม่วงแล้วส่วนวงล้อกิจกรรมไม่ใช่วงล้อกิจกรรมเขาเรียกว่าวงล้อ รายวันเนี่ยผมจะเอาพลังงานเอ้ยเอาเพชรนะครับทุกคนวันนี้ผมเอาเพชรนะเพราะว่าผมต้องการเพชรเนี่ยเพื่อไป ซื้อตั๋วดำไอ้ซื้อตั๋วแดงกับซื้อตั๋วดำนะครับทุกคนผมเอาเพชรไปก่อนนะวันไหนถ้าผมเอาพลังงานเนี่ยผมจะมาบอกนะครับทุกคนตรงนี้ อ่ะมาดูที่ปาร์ตี้กันต่อ figure ก็เหมือนเดิมทุกคนอยู่กลุ่มที่สามนะแล้วก็ quest house รับไปเลยแล้วกันตรงนี้โอเค Quest House ก็เหมือนเดิมครับผมตรงนี้ หลักๆก็เหมือนเดิมหมดเลยฟึบฟึบ แต่วันนี้พอมีปากมีเสียงกับคนอื่นเขาได้หน่อยนะ เพราะว่าทัตสึมากิเรา มาแล้วไง เออทัตสึมากิมันมาแล้วไงทุกคน โซนฝึกฝนตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ก็ยังไม่ได้อัพอะไรมากครับทุกคนอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก็อย่าลืมที่ผมบอกนะ อัพเทียนหนึ่งครั้งนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ไซตามะ story ตอนนี้ผมก็อยู่รูปเดิมครับผม คนในกิลมีสามารถส่งให้กันได้เลยนะ จะขอบคุณมากๆนะครับทุกคนนะ ก็คือทำรูปไซตามะยกน้ำหนักอยู่นะครับผมเนี่ย ใครในกิลมีส่งให้กันได้เลยนะ ขอบคุณจริงๆ นี่อัพไปเลยฟึบ พลังเพิ่มอีกสามร้อยฟึบโอเคสวยๆครับผม ตรงนี้เท่าไหร่อ่ะ สามสิบสอง อัพนี่ไปเลยแล้วกันฟึบโอเค พลังเพิ่มอีกครับผม ตอนนี้อยู่อันดับที่ร้อยหกแล้ว <laughs> จะเข้าเลขสองตัวแล้วครับต่อเช เอาวะ จะเข้าเลขสองตัวครับทุกคนวันที่ห้า ก็ถือว่าไม่รีบไม่ร้อนครับทุกคนนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราไม่รีบ ฟึบ ปึ๊บ อัพไป ติดอันดับปะติดอันดับปะ ร้อยหกเหมือนเดิม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค แล้วตอนนี้ปลดด่านผมก็อยู่ที่ด่านนี้นะครับทุกคน ด่านนักก้านะ เดี๋ยวผมไปลงสักหนึ่งที ตามจริงก็ลงได้เลยแหละ แต่ผม ช็อกโกแลตหมด หลักๆอะช็อกโกแลตหมดนะครับทุกคน ตรงนี้ โอเค เอาไปทัตสึมากิออก skill แล้วกันนะ เจนอตเตะธรรมดาไป ทัตสึมากิออก skill ตัวเดียวพอ ช็อตนี้ เลียนหินทำลายฟ้า ปึ้มหนึ่งแสน damage ครับผม แล้วก็ระเบิดจากวัคซีนแมนผมบอกเลยว่าแรงจัด combo วัคซีนแมนกับทัตสึมากิ หรือไม่ก็เป็นทัตสึมากิกับโจซีนะครับทุกคน combo กันได้หมดนะ เออ คือโหดมากๆทุกคน combo นี้นะ สายฟรีแบบเล่นแบบ ชิวๆอ่ะ โอเค ตรงนี้ก็เคลียร์ด่านนี้ไปครับผม คนนี้มีอะไรอีกไหมมีอัปเดตนี้เข้ามาทุกคน เป็นท้าสู้วิเศษนะ ตรงนี้ก็ ผมทีมฮีโร่ผมเก่งผมก็ลุยฝั่งฮีโร่ไปนะครับทุกคน ซึ่งมันจะเอามาอัพตรงนี้นะครับทุกคนนี่ จะเพิ่มพลังค่อนข้างเยอะนะ เงื่อนไขการอัพก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวมาอธิบายกันคลิปหน้านะ เพราะคลิปนี้ของค่อนข้างน้อยนะครับทุกคน ก็คือทุกคนไปลงฟาร์มของจากตรงนั้นมาก่อนนะ หลักๆเลย ฟึบ อันนี้อัพอะไรได้ปะ เหมือนจะอัพอะไรไม่ได้แล้วปะอ่ะ ไหนลองดูสิ อ่ะทัตสึมากิอัพไป อัพไป เงินหมดครับทุกคน เงินเหลือสองหมื่น เงินเหลือสองหมื่นคือจนจัด จนจะจัดเพชรก็เหลือสี่ร้อยครับผม ประมาณนี้วันนี้นะ แล้วก็มีแจกตั๋วดำสิบใบนะวันนี้ ถือว่าดีจะจัดนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะสุ่มซอมบี้แมนต่อหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เพราะว่าตอนนี้ซอมบี้แมนก็ยังเหลืออีกเจ็ดวันนะครับทุกคน เหลือค่อนข้างเยอะนะ เพราะเรามี ลูกแก้วรอแล้วครับทุกคน แต่ยังขาดตัวนะ เพราะว่าตัวตามจริงตัวผมก็ไม่สนใจมากนะ เพราะตัวผมสามารถเอาจากการันตีสองร้อยยี่สิบใบนี้ได้นะครับทุกคน นี่ตัว คือมันมีแจกตัวซอมบี้แมนไง เห็นปะเนี่ยซอมบี้แมนร่างแรก คือผมสามารถเอาจากตัวมันก็ได้นะ หรือผมจะเปิดให้ครบห้าสิบใบเพื่อเอา ตัวมันเนเลตก็ได้นะครับทุกคนแต่ผมอยากได้ หินนะหลักๆเลยผมอยากได้หินอีกสักหนึ่งเม็ดนะเออถ้าผมได้หินอีกสักหนึ่งเม็ดเนี่ย มันจะพอมีโอกาสไง จะพอมีโอกาสเลยนะผมบอกเลยตรงนี้ โอเคมาเดี๋ยวเรามาซัดกับคนในแชทกันหน่อยแล้วกันนะว่าวันนี้ใครทักเรามาบ้างนะลองตีผมออกคลิปหน่อยได้ครับ ถ้าพี่ได้ของม่วงมาแล้วจัดขอจัดทีมนึงนะ เดี๋ยวตีให้ครับผมวันนี้อ่ะ จัดทีมประมาณไหนดีวะอ่ะนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ทีมประมาณนี้เหมือนเดิมทุกคนเอาตีคนที่เรายังไม่เคยตีก่อนแล้วกันนะ ตบผมโอ้โหตบผมคนนี้ตีไปแล้วดิเมื่อวานตีไปยังวะ ตีไปยังวะเหมือนจะตีไปแล้วปะ อ่ะตีทีก็ได้นะทุกคนตบผมจัดให้จัดให้เลยจะใส่ทีมไก่ดิ ถ้าใส่ทีมไก่ไว้ดิทุกคนทัตสึมากิเราได้เปิดก่อนหรือเปล่าโอ้โหไม่ใช่ว่ะ ทัตสึมากิของฝั่งเขาได้เปิดก่อนว่ะทุกคนโอ้โหแปดแสนแรงจัดจัด แรงจัดเลยโอ้โหทัตสึมากิเขาไวมาก ไวมากครับทุกคน อะไรวะเนี่ยดีไม่ห่างเหินวันนี้จบเบลสี่สามพี่ได้ทัดแล้วผมจะโดนตบเป็นไก่เลยไหมครับต้องรอดูนะครับน้องชาย ดีครับสวัสดีครับผมรับแอปผมได้ไหมตอนนี้เพื่อนพี่เต็มนะน้องเพื่อนพี่เต็มนะตบผมออกคลิปหน่อยครับผมจัดไป จัดไปโอ้โหทัตสึมากิโจสลี combo ในฝันเลยนี่หว่า แล้วจังหวะนี้เปิดมาก่อนจากระเบิดปืนจากกลจากเจนอซึมสี่แสนมาครับผมแรงจัดจัด แรงจัดจัดผมบอกแค่นี้โอ้โหแต่ผมอยากให้ทัตสึมากิเราได้ออกไง คือเจนอสเราได้ออกก็ดีแต่ทุกคนแต่คือทัตสึมากิเราต้องได้ออกหน่อยไงเพราะว่ามันคือตัวแบกตัวใหม่ไง ประเด็น เนี่ยแล้วเจนอสเราแม่งยืนเป็นกระสอบทรายไว้รอรับแรงกระแทกไงทุกคน แต่ไม่ตายไงถ้าทัตสึมากิเราได้ออกเนี่ยผมว่าดีกว่านะเออ ดีกว่านะผมขอเล่นมือแล้วกันทุกคน คือทัตสึมากิมันไม่ได้ออกไงมันไม่ buff เป็นทัตสึมากิไงทุกคน ตีผมหน่อยครับจัดไปผม อ่ะเดี๋ยวขอลองเล่นมือนะขอลองเล่นมือนะ ขอลองเล่นมือเพราะมูเมงอ่ะเราไว้แน่นอน มูเมงเราไว้แน่นอนทุกคนผมไม่คณามือมูเมงเรานะไว้แน่นอนแต่จะได้ออกหรือเปล่าทัตสึมากิเนี่ยโอ้โหสองแสนเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยแม่งทัตสึมากิไม่ได้ออก skill ไม่เคยได้ออกอะไรกับเขาเลยทัตสึมากิลูกพ่อแล้วจังหวะนี้ระเบิดไปจากคนยัดหน้าไปเจนอสแบกแทนหรือเปล่าโอ้โหแรงอยู่ เดี๋ยวของแรงอยู่ครับช็อตนี้ แล้วปล่อยหมัดจากกาโลมาโอ้โห ยืนได้อยู่ไหมวัคซีแมนวัคซีแมนยังยืนได้อยู่ทุกคนต้องให้สวนทีนึง สวนทีนึงสวนทีนึงติดเผาไม่ตายไหมทัตสึไอ้ฟุบุกิโอ้โหเราตายก่อนช็อตนี้ เราตายก่อนโอ้ยไม่ไหวใครเลยเหรอวะเกมดีครับ เกมดีครับโอ้โหรอแก้นะครับจัดไปยังไม่ไหววะแสนเจ็ด ไม่น่ามีใครทักมาแล้ววะเดี๋ยวดูดิในในเกมในเกมมีใครทักมาวะ เออรอดูคลิปอยู่รับแอปผมด้วยพี่ผมเติมสามสิบห้าขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค คือตอนนี้พี่ยังรับ add ใครไม่ได้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะคือแม่งเพื่อนเต็ม พี่ครับแนะนำใส่อุปกรณ์ตัวละครหน่อยครับ ได้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันนะ ตีผมที ตบผมทีโอเคอ่ะตบหน่อยแล้วแหละ อยากโดนตบก็จัดให้ อยากโดนตบก็จัดให้แล้วกันนะคนตรงนี้เล่นมือนิดนึงนะ คือทัตสึมากิไม่ได้ออกจริงเหรอวะ แม่งไม่ได้โชว์เลยวันนี้ทุกคนทัตสึมากิ โดนเป่าหายกับเพื่อนเลยดูดิโอ้โหสามแสน แม่งเหมือนเจนอสมาโชว์แทนอ่ะวันเนี้ย เหมือนเจนอสมาโชว์แทนอ่ะทุกคนทัตสึมากิผมไม่ได้ออกจริงว่ะ ไหนเจนอส ยิงที่หลังแต่เท่าไหร่หก target บัมสี่แสนสาม เออเจนอสมันต้องงี้หน่อยลูกพ่ออย่าให้เสียชื่อแค่นั้นแหละโอ้โหตายห่าก่อน ไม่เสียชื่อโอ้โหจะตายทุกคนไม่ไหว เจนอสตัวเดียวแบบไม่ไหวนะเฮ้ยเมเปิลพี่ครับผมสุ่มทัดไปแล้วสามสิบใบจะทันไหม ทันนะพี่ว่าทันนะเพราะว่าทัดยังเหลืออีกหลายวันนะครับทุกคน ยังเหลืออีกหลายวันนะสำหรับเจ้าทัตสึมากินะตีผมออกคลิปหน่อยตีไปแล้วนะครับทุกคนนะนมตามหมี พี่ครับถ้าเราสุ่มเอาบอมสองร้อยยี่สิบใบเราได้แต้มสุ่มของทัดด้วยไหมครับหรือได้แค่บอมได้แค่บอมครับผมได้แค่บอมนะ มันคนละตู้นะครับผมมันไม่เกี่ยวกันนะ โอเคเป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะ สำหรับวันที่ห้าในเซิร์ฟเวอร์หกสามสามนะใครชอบก็คอมเมนต์มานะทุกคนหรือใครมีอะไรพูดคุยกันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับทุกคนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็เป็นวันที่อัปเดตทั่วๆไปนะในเซิร์ฟเวอร์หกสามสามนะสำหรับวันที่ห้านะมีกิจกรรมนี้ด้วยทุกคนอย่าลืมเขาวงกตมาแล้ว นี่เขาวงกตมาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปเล่นอันนี้ที่ผมบอกนะว่าแจกของม่วงฟรีๆนะแค่เราผ่านด่านนะครับผมก็จะได้หนึ่งชิ้นนะครับทุกคนเป็นวันนี้ครับทุกคนนะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เหมือนเดิมครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ